สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมนะครับผมเช่นเดิมนะครับผมสิกายมาช่องสลับพูดคุยรีวิววิจารณ์ที่เกี่ยวข้องสื่อต่างนะครับเช่นอนิเมะในหนังครับแต่ส่วนใหญ่เป็นอนิเมะนะครับผมโอเคนะครับเป็นคนพูดตรงวิจารณ์ตรงครับดีคดีแยกคือแยกครับวันนี้อยู่กับอ่าคลิปพิเศษอีกหนึ่งครั้งนะครับหรือเราจะเรียกว่าอะไรดีวะอ่าเรียกอะไรดีวะมันถ้าจะเป็นชื่อรายการที่ผมเคยเรียกไว้สมัยก่อนตอนลงคลิปแยกคือแบบว่าอะไรนะคลิปเฉพาะกิจเออเนี่ยคลิปเฉพาะกิจอีกหนึ่งคลิปที่เรามากันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมเพราะว่า ก็อยากทำเพราะเนื่องจากว่าช่วงนี้ต้องบอกก่อนนะครับว่าผมยังไม่ได้หายป่วย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าถ้าคุณดูจากเสียงของผมนะตอนนี้ก็น่าจะพอหายแล้วล่ะแต่ผมก็จะพยายามฟื้นตัวแล้วก็ลองรีวิวดูแล้วก็จะได้กลับมาทำคลิปรีวิวสักทีนะครับเนื่องจากว่าณตอนนี้คือคลิปรีวิวก็ดองไปตอนนี้ก็รวมกันประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วนะครับผมก็ไหนๆก็ไหนแล้วครับคุณจะรอคลิปรีวิวหรือรอคลิปอะไรน่าสนใจมากกว่านี้ก็รอกันไปก่อนนะครับแล้วตอนนี้ก็ดูคลิปเฉพาะกิจไปก่อนนะซึ่งก็จะน่าจะลงรัวๆมากขึ้นเพราะเนื่องจากว่าเออมันมีเรื่องหยิบน่าพูดคุยช่วงที่ผมหายป่วยช่วงที่ผมยังป่วยอยู่อะไรเงี้ยมีเรื่องน่าสนใจหยิบหยิบพูดไปหมดเลยเช่นเรื่องของการอ่าล่าแม่มดอ่านักวาดเออนักวาดอ่าญี่ปุ่นเนาะแล้วก็เรื่องของ ไอเรื่องล่าสุดที่เรื่องที่แบบว่าออสการ์ที่แบบก็ออสการ์งานแอนิเมชันที่เป็นเรื่องไอ The Boy ได้ของจิบิได้แล้วมีนักพากย์ของสไปเดอร์แมนไม่พอใจอ่ะคือแบบก็อันนั้นเดี๋ยวผมค่อยเอาหยิบมาพูดกันละกันแล้วก็เรื่องเก่าๆที่ผมก็เคยหยิบมาพูดถึงแล้วนะครับตอนนั้นแหละโอเควันนี้นะครับผมเรามาพูดถึงเรื่องนี้กันหน่อยก็คือเรื่องพากย์ไทยนั่นเองครับผมตามนั้นแหละที่จริงแล้วเรื่องพากย์ไทยเนี่ยเป็นเรื่องที่ผมก็คุณน่าจะรู้ข่าวแล้วเพราะว่าเนื่องจากว่ามันก็มีดราม่ามาตั้งแต่สองอาทิตย์ก่อนนะครับยังไม่สองอาทิตย์หรอกเพราะตอนนี้ก็ไอช่วงที่ผมไลฟ์ก็ประมาณสองอาทิตย์ก่อนเออเรื่องไลฟ์สองอาทิตย์ก่อนนะครับถามว่าเฮ้ยพี่พี่พี่ไปพูดถึงเรื่องนี้ช้าไปหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าที่จริงแล้วครับไอตัวตัวของเรื่องพากย์ไทยเนี่ย ผมเคยพูดไว้ตอนเมื่อประมาณสองอาทิตย์ก่อนเนี่ยแหละครับช่วงนี้มันมาใหม่ๆเลยแหละนะครับผมสองอาทิตย์ก่อนนู่นเลยแต่ว่าเนื่องจากว่าคือในตอนนั้นนะผมก็มีความคิดว่าเอ้ยจะตัดจะตัดไอตอนช่วงนั้นนะมาพูดมาลงเป็นคลิปอะไรต่างแต่เนื่องจากว่าผมเช็คไปผมไปเช็คเสียงมาอีกทีคือผมพูดตรงนะไอเรื่อง VTuber กับเรื่องของ ไอเรื่องดราม่าพากย์ไทยเนี่ยผมไปเช็คเสียงมาคือผมเสียงผมไม่ได้เรื่องเลยครับเสียงไม่ได้เรื่องเลยเลยทำให้แบบ ก็เลยทำให้ผมมาต้องจำใจอัดเสียงใหม่ก็คือ นั่งพูดใหม่ไปเลยนะครับแบบเต็มๆไปเลยโดยใช้ตัวผมเป็นคนเดียวพูดนะครับเพราะฉะนั้นก็ขออภัยที่อาจจะพูดช้านิดนึงแต่ว่าคุณอยากรู้ว่าผมพูดอะไรก็ไปดูในไลฟ์ที่ผมอ่าโพสต์ถึงเรื่องพากย์ไทยก็เมื่อประมาณอ่าสิบสองวันก่อนนะครับตอนนั้นช่วงที่ผมไลฟ์เซียมกายทอล์กสองวันนั่นแหละนะครับผมตามนั้นนะครับผมก็ไปหาดูได้ในช่องผมนะโอเคมา วันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงช่วงพากย์ไทยนะครับคลิปเฉพาะกิจวันนี้ก็พูดถึงเรื่องของดราม่าพากย์ไทยอนิเมะนะครับผมซึ่งดราม่าอันนี้เป็นตัวคลิปผมนะอันนี้เป็นตัวคลิปผมเนี่ยจะไปทำเป็นปกนะครับผมก็มาพูดถึงเรื่องดราม่าพากย์ไทยอนิเมะเนาะดราม่าพากย์ไทยอนิเมะนะครับผมก็ได้มีเพจเพจหนึ่งก็ชื่อเพจรุ่นวิตฐานนะครับผมถ้าผมอ่านชื่อผิดขออภัยนะโอเครุ่นวิตฐานเนี่ยในช่วงที่เขาลงไอ้โพสตรงเนี้ยลงโพสแบบเรียกว่าเป็นมีมแล้วกันแต่เรียกเราเราจะเรียกกันง่ายๆว่าอ่าโพสเรียกตีน <laughs> ตามนั้นนะครับเพราะเนื่องจากว่าหลังจากที่ตัวของรุ่นวิตฐานโพสเรื่องนี้คือตีนมาเต็มเลยตีนมาเต็มแล้วแบบโอ้แบบทำไมพูดถึงเรื่องพากย์ไทยไม่ได้เลยนี่คือแบบโอ้ตีนมาเต็มตีนมาเต็มของแท้นะครับตอนนั้นเนี่ยก็ทำให้ตัวของรุ่นวิทยาฐานนี่ก็โพสล้อเลียนเรื่องของเรื่องพากย์ไทยอะไรก็ตามเต็มไปหมดเลยนะตอนนั้นนะครับผมก็ได้โพสถึงอ่าโพสตรงนี้นะครับซึ่งกลายเป็นโพสที่ดังมากของรีกลายเป็นโพสที่ทำให้เพจนี้มีชื่อเสียงได้เลยนะครับในในไม่กี่วันผ่านมานะครับผมก็คือเปิดตำนานบทใหม่นะครับผมไปก็ได้แล้วอย่าเด็กผีหลบไปนะครับผมก็ไอ้ที่คำพูดว่าไปแล้วอย่าเด็กผีเนี่ยก็คือคำพูดของนักพากย์ดาราคนหนึ่งที่อยู่ในวันพีซสแตมฟีดนะซึ่งในตอนวันพีซสแตมฟีดตอนนั้นนะเป็นตอนที่เขาใช้นักพากย์ที่เป็นยูทูบเบอร์นักพากย์ดาราพากย์เต็มไปหมดเลยซึ่งคุณภาพก็น่าจะรู้กันดีว่าเกิดขึ้นถึงขั้นแบบในเวอร์ชั่นแบบถูกลิขสิทธิ์แบบลงในแอปก็ต้องพากย์ใหม่อะ <laughs> ตามนั้นนะครับผมก็ไปได้เลยเด็กผีนะเออนั่นแหละครับผมตอนนี้ตำนานบทใหม่ได้เริ่มขึ้นแล้วนะครับถ้าเอานักพากย์ฝึกพากย์แล้วคนดูเดือดกับแถวนะครับเพราะเสียงพากย์ออกมามันแย่มากจริงๆกันนะครับผมก็ เป็นเรื่องของพากย์ไทยนะครับผม Cardfight Vanguard Overdress นะครับล่าสุดที่ออกมาของโซโลอาคินมาซิตัสนะครับต่อแรกก็เป็นตัวละครประกอบนะครับผมซึ่งในการตลาดของอ่า Cardfight Vanguard Overdress ตรงเนี้ยมันคือ อ่าการที่เอาไอดอลนะครับวงที่ผมไม่รู้จักเท่าไหร่หรอกเพราะว่าเป็นวงที่เพิ่งจะตั้งไข่เลยแหละวงนี้นะเพิ่งตั้งไข่เลยแหละผมไม่ค่อยรู้จักเท่าไหร่นะครับผมก็มาพากย์ตัวของเสียงภาษาไทยของเวอร์ชัน Cardfight Vanguard Overdress นะครับผมแล้วเสียงออกมาคุณน่าจะรู้กันแล้วนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับเรื่องของพากย์ไทยนะครับเสียงก็จะดูแบบ ภายในเวลาครึ่งชั่วโมงนะไม่ใช่ไม่ใช่ประมาณประมาณสามสิบวินาทีเราเห็นแล้วว่า พากย์ไทยนี่มันแบบเออคือเอาผมพูดตรงนะคือถ้าเราไปเทียบกับมีมของไปแล้วอย่าเด็กผีเนี่ยผมพูดเลยนะว่า ไปแล้วเด็กผีแย่กว่าเยอะ <laughs> ตอนนั้นคือแย่กว่าแบบแย่กว่าเยอะมากอันนี้คือถามว่าเขาพากย์ได้ตามบทบาทที่เขาควรพากย์ไหมก็ตามบทบาทที่เขาพากย์แต่ว่าพอผมไม่เช็คเสียงอ่ะคือเสียงมันไม่ได้ครับแค่นั้นแต่แต่เรื่องพากย์เนี่ยถามว่าพากย์ตามตามปากของอนิเมะไหมตามปากของตัวของแอนิเมชันไหมก็ตามปากเป๊ะเว้ยแต่ปัญหาหนึ่งคือเสียงไม่ได้เรื่องนั่นแหละครับคือสิ่งที่ผมแบบทำให้ดราม่าเนี่ยมันใหญ่โตแบบจัดๆไปเลยอ่ะใหญ่โตแบบโอ้โหชิบหายไปวอดใหญ่โตถึงขั้นแบบเอามาล้อเลียนแบบโอ้ยิ่งกว่ายายและเด็กผีอีกแต่สำหรับผมในใจผมคือแบบยายเด็กผีนี่คือ number one <laughs> ตามนั้นนะครับผมซึ่งไอ้เคสที่เอาดาราเอาไอดอลเอายูทูบเบอร์มาพากย์เนี่ยนี่ไม่ใช่เคสแรกนะครับเพราะจริงๆแล้วตัวของเอาดารามาพากย์นี่มันก็อยู่มานานมากแล้วตั้งแต่แบบเท่าที่ผมจำความได้ก็คือยุค Star Wars หนึ่งอะที่แบบว่าข้าไม่ชอบทรายอะนั่นแหละชัดเจนนะครับมองตามนั้นแหละแต่ว่าตอนนั้นคือถ้าไม่ชอบทรายมันกลายเป็นตำนานไปแล้วไงมันมีตั้งแต่มาสักพักหนึ่งแล้วตั้งแต่ยุคกังฟูแพนด้า Star Wars หนึ่งอะไรวันเนี้ยมันมันอยู่มาตั้งนานแล้วครับแต่ว่าพอตัวของวงการอนิเมะมันเริ่มชื่อเสียงในไทยแล้วมากขึ้นนะมันจะเริ่มมีพากย์ไทยโดยเราพากย์มากขึ้นซึ่งถามว่าเอาดารามาพากย์อะถามว่ามันมีสิ่งที่ดีไหมมันมีครับหลายเรื่องเลยที่เอาดารามาพากย์เช่นตัวของกังฟูแพนด้าตัวอย่างเคสล่าสุดอะเออดีเจนุ้ยอะ <laughs> ไม่ใช่ดีเจอะตัวของดีเจมาพากย์คือแบบโอ้โหพากย์ดีมากตั้งแต่ภาคแรกภาคสองภาคสามภาคสี่ยันล่าสุดด้วยนะครับตอนนั้นแหละแต่ว่าก็พอเรามาสู่ในยุคแบบตอนนี้คือเป็นยุคที่ตัวของวงการนักพากย์อะของอนิเมะนักพากย์ที่แบบเป็นนักพากย์จริงๆอะเขาเริ่มแบบมีคนมากขึ้นเริ่มมีคนเก่งๆมากขึ้นน่ะแต่การตลาดของที่ใช้เอาดารามาพากย์เอาไอดอลเอายูทูบเบอร์มาพากย์อะมันก็ยังมีตลอด ถ้าสังเกตที่ผมเห็นดราม่ามาตลอดที่ผ่านมาน่าจะเคสช่วงที่ตอนวันพีซ One Piece Film Go อ่า One Piece Film Go ที่ถ้าคุณเคยดู trailer ของ One Piece Film Go เวอร์ชันพากย์ไทยคุณจะรู้ว่ามันจะมีตัวของไอตัวร้ายในบทของ Film Go อ่ะมันจะมีของ trailer แรก trailer สองอ่ะคุณจะสังเกตว่าเสียงต่างกันมากซึ่งผมไม่พูดชื่อก่อนนะครับว่าใครเนาะจนมาบูมจริงๆตอนยุคที่แบบไม่เอาดาราพากย์ไทยเลยก็คือตอน Stamford ที่มันแบบโอ้โห มันก็แบบนะไปเรื่อยๆเด็กผีแหละแล้วก็มีตอน Demon Slayer ซึ่งอันนี้ก็ Demon Slayer ก็เคสอนุโลมไปหน่อยเพราะเนื่องจากว่าอันนั้นเขาก็พากย์ได้โอเคนะครับถึงแม้มันจะตกแบบ สู้ไม่ได้เท่ากับนักพากย์ที่มันแบบเก่งๆจริงๆอะไรแบบนี้นะครับตอนนั้นแหละฉันก็เรื่องของเรื่องของดราม่าเรื่องของไอวงการที่เอานักพากย์เอาไอดอลเอายูทูบเบอร์เอาดารามาพากย์เนี่ยมันไม่ค่อยแปลกใจเท่าไหร่แต่สิ่งที่พวกเราต้องการอย่างเดียวมันคือเรื่องของ พากย์ยังไงอ่ะให้มีคุณภาพที่สุดตอนนั้นซึ่งเคสของ Demon Slayer อ่ะมันคือตัวอย่างชัดเจนเคสรถไฟตอนนั้นที่เอาดาราพากย์อ่ะมันคือตัวอย่างชัดเจนว่าถ้าคุณมีความพยายามมากพอแล้วก็ตัวของทีมงานอ่ะคอยบีบบีคอยบีบเสียงพากย์ของดาราไอดอลอะไรต่างอ่ะมันคงไม่เป็นสภาพอย่างที่เห็นหรอกอย่างเช่นเคสของ Stamford กับตัวของวาเดสเนี่ยนะที่เราเห็นกันจริงอ่ะไอตัวของ Demon Slayer Demon Slayer ตอนรถไฟอ่ะมันคือตัวอย่างชัดเจนมากถ้าคุณบีบงานมากพอเอาดารามาพากย์มันไม่มีปัญหาหรอกครับแต่มันอาจจะระดับชนชั้นแบบเทียบไม่ได้กับคุณภาพของนักพากย์จริงๆที่มันแบบนักพากย์เก่งชิบหายวอดมันมันไม่มีทางเทียบได้อยู่แล้วครับตามนั้นแหละฉันก็อันนี้คือบทเรียนอย่างชัดเจนที่ทำให้เรารู้ว่าเออถ้าคุณจะพากย์อะไรแค่ซีนประมาณสามสิบวินาทีตรงเนี้ย ที่เอาตรงคือไอคนที่ล้อกันอ่ะเขาไม่ได้ดูของจริงหรอกเพราะของจริงมันอยู่ใน picture <laughs> ตามนั้นนะครับผมก็ นะของจริงกับ figure หรือแค่อื่นแต่ว่าผมมาดูแค่ figure ไงตามนั้นผมเลยไม่รู้ว่าที่อื่นของกันไอโตของการไฟอากาศมีที่ไหนบ้างนะตามนั้นนะครับผมก็ วันนี้นะเอาตรงก็คือคนที่เขาดราม่าอะไรแบบนี้ส่วนใหญ่เขาไม่ได้ดูของจริงหรอกนะครับผมแต่ต้องพูดก่อนนะแต่ไอ trailer ที่มันออกมาหรืออะไรที่มันหลุดมาเนี่ย ถ้ามันส่งผลไม่ดีจริงๆหรือมันออกมาแย่จริงอ่ะ คนเชื่อนะครับว่าเขาจะไม่ดูพากย์ไทยคุณหรอกมันมันเป็นตัวชี้วัดเลยว่าถ้าคุณพากย์ไทยทำได้ไม่ดีพอคนยอดขายยอดยอดยอดคนดูของดูพากย์ไทยของคุณอะตกแน่นอนแล้วสภาพที่เห็นอะตัวของไอ้ก็โดนกระแสกบยับเยินโดนดราม่านี่ก็เรียบร้อยอะถ้าคนไม่แบบผมไม่รู้กันว่าหลังจากที่ผ่านไปสองอาทิตย์เนี่ยเขาจะแก้ไขตรงนี้ได้ดีไหมอะไรนะเพราะเท่าที่ผมรู้ก็ดีเพราะว่าเท่าที่ผมสืบมาก็คือเขาใช้ไอดอลพากย์แบบพากย์ทุกทั้งตอนเลยประมาณประมาณสิบสามตอนประมาณไม่ใช่สองซีซั่นอะเออประมาณสองซีซั่นหนึ่งซีซั่นได้จำได้ก็ไม่รู้กันว่าเขาจะแสดงศักยภาพในการพากย์ตัวละครเซอร์ดี้ก็ไหนอันนี้ก็คอยอาจจะช่วยในการสอนมุมมองผมนะตามนั้นเขาบอกมันก็มีอะไรผิดพลาดตรงได้แต่ว่าเราในฐานะที่เราเป็นผู้บริโภคอะยังไงเราก็ต้องออกมาด่าอยู่แล้วตอนนั้นเราผมเข้าใจว่าเรื่องของ เรื่องของนักพากย์มันลำบากขนาดไหนเพราะว่าผมว่าอยู่ในสายภาพยนตร์ผมแบบผมงานผมทำงานอยู่สายภาพยนตร์ผมก็รู้ว่าเรื่องของนักพากย์มันลำบากขนาดไหนพากย์กี่ชั่วโมงกว่าจะจบอะไรก็ตามแต่ว่าก็มัน คือใครที่โดนด่ามากที่สุดก็คือตัวของนักพากย์นี่แหละที่ต้องโดนด่าที่สุดถ้าคุณพากย์ผิดพลาดอะยังไงก็โดนด่าครับแต่ว่าถ้าคุณอยากให้นักดาราของคุณหรือไอดอลของคุณหรือยูทูบเบอร์ของคุณไม่โดนด่าแบบเต็ม Facebook ถึงขั้นแบบแม่งทำให้จิตตกไปเลยวิธีเดียวก็คือไอ้พวกไอ้พวกที่เป็นฝ่ายโตของแบบ ไอ้ดัม director ฝ่ายแบบ Executive Production ฝ่าย performance ที่คอยคุมเรื่องของนักพากย์อะไรต่างคุณต้องคุมมาให้ดีไม่ใช่แล้วนะคุณภาพของมันมันจะออกมาสภาพอย่างเงี้ยแหละเออตามนั้นนะครับผมแต่ว่าก็ที่จริงแล้วสิ่งที่ผมพูดไปมันมันชัดเจนอยู่แล้วว่ามันมันก็แค่นี้แหละมันคือแบบว่าเออถ้าคุณไม่อยากให้โดนดราม่าคุณทำให้มันดีพอแล้วไม่ต้องมาออกออกหน้าออกมาตัวมาปกป้องออกมาแบบทำไมวิจารณ์กันด้วยนี้เหมือนกระทั่งเคสสองอย่างนี้คือจริงๆแล้วอ่ะไอคลิปตรงนี้มันจะจบแล้วครับคือจบประมาณสิบเอ็ดนาทีคือผมพูดแค่นี้จบแล้วแต่ว่าพอมันมีตอนนั้นอ่ะพอมีคนสืบไปสืบมามันมีโพสต์ของอ่าตัวของเบื้องหลังนักพากย์หรือทีมงานนักพากย์ออกมาโพสต์ถึงเรื่องนี้ทำให้ผมรู้สึกว่า มันมันเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำเป็นอย่างยิ่งโดยประการทั้งปวงนะครับเพราะทำให้ไฟมันลนหนักกว่าเดิมเยอะ นะครับเพราะตอนแรกเราก็แบบโอ้ด่าแล้วปล่อยผ่านไปเขาคงจะแก้ไขมันแต่พอมาเห็นสภาพอย่างนี้คือแบบโอ้ my god ทำไมถึงมาพิมพ์อย่างนี้เนาะอะไรอย่างนี้นะครับผมมา ผมจะมาอ่านให้ฟังแล้วกันมันคืออะไรเนาะสำหรับคนที่ยังไม่รู้นะครับเห็นมาสักพักแล้วล่ะขอเล่าในมุมมองการทำงานนะครับ ผมเป็นคนกดบันทึกเสียงของโปรเจกต์นี้ครับก็คือโปรเจกต์อ่าโอเดสนี่แหละนั่นแหละซึ่งผมบอกตรงเลยว่าพวกเราทั้งหมดนั้นไม่ว่านักพากย์ผู้กำกับและเด็กฝึกใน cast นะครับที่ cast ได้ประมาณสิบกว่าคนก็คือไอดอลนั่นแหละนะครับขออภัยเมื่อกี้ผมมือชนไมค์นะและทีมงานเบื้องหลังทุกท่านนะครับทำกันเต็มที่และดีที่สุดในข้อจำกัดและกรอบเวลาที่กำหนดอย่างสุดความสามารถแล้วครับพูดตรงๆตัวของไอดอลเองพวกเขาใหม่มากจริงซึ่งเรื่องนี้ถูกกำหนดมาจากเจ้าของลิขสิทธิ์เพื่อการตลาดอย่างเข้าใจกันโดยเห็นด้านขอยืนยันว่าพวกเขาได้ทำหน้าที่เต็มที่และนักพากย์มันกำกับดูแลบางส่วนแล้วก็อันนี้พวกเราเข้าใจได้ว่าเอาไอดอลมาพากย์มันจะมีข้อเสียอยู่แล้วตามนั้นแหละแต่ว่ามันก็คือเรื่องของการตลาดที่เอาพูดตรงของพวกเราผู้บริโภคของพวกเรามาเราเราไม่เห็นด้วยกับเอาดารามาพากย์อยู่แล้วเพราะเอาตรงก็คือเรื่องของการเอาดารามาพากย์ถามว่าคนจะมีชื่อเสียงหรือคนจะแบบมีแรงกระตุ้นที่เราอยากดูพากย์ไทยของคุณมากขนาดนั้นเลยเหรอไม่ไม่มีทางสำหรับผมก็ไม่มีทางเลยถ้าคุณพากย์ไม่ดีคือจบแค่นั้นเลยครับถ้าคุณไปดูแล้วแบบไอ้เหี้ยเอ้ยทำไมพากย์มันเหี้ยจังวะอะไรเงี้ยก็จบครับผมผู้บริโภคได้อะไรได้เสียงพากย์เหี้ยมันก็ไม่ได้ใช่ไหมล่ะเพราะฉะนั้นผมเลยรู้สึกว่า fuck you กับการตลาดที่แบบเอาไอดอลเอาอะไรเอาไอดอลเอายูทูบเบอร์อะไรมาพากย์ซึ่งมันก็มีข้อดีมันมีคนมันมีคนดีๆที่เขาพากย์ดีไหมมีแต่การตลาดวันนี้พวกเราไม่เห็นด้วยเออตอนนั้นนะครับผมโอเคอ่าพูดกันตามตรงในกรณีที่เราได้เห็นหลายงานที่เคยเกิดขึ้นในการดังกล่าวนะขอให้ทุกคนเชื่อว่าครับว่ามันเต็มที่สำหรับข้อสำหรับผู้ที่เราได้เป้าหมายและต้องมาพากย์แล้วครับผมทีนี้ขอพูดในตัวคลิปนะครับขออภัยนะเขาได้ทำการพากย์มาแล้วสองรอบด้วยกันนะครับซึ่งอย่างที่บอกมันใหม่สำหรับเขามากๆ take ไม่รู้ตะกี่ร้อย take จนเสียงเขาแหบแห้งเลยกับตอนนั้นเหมือนน้องเขาไม่สบายเลยเสียงไม่นิ่งพอเห็นดังนั้นแล้วเขาเลยเลยมีการพูดคุยให้ตัวเขามาพากย์อีกครั้งในครั้งที่สองนี้ได้ทำการพากย์ใหม่อีกครั้งเพื่อดึงศักยภาพของตัวเขาออกมาให้เต็มเหนียวมากกว่าเดิมใช้เวลาการพากย์ไปเกือบหกชั่วโมงบทจริงๆที่เขาได้การเครียดซีเดียวจากยี่สิบกว่าตอนถ้าเทียบกับทั้งเรื่องแล้วถึงว่าใช้เวลานานมากและเทคเยอะมากต้องขอบคุณในความพยายามของเขามากเลยครับแต่ว่าไงผลงานพากย์ต้องใช้เป็นชั่วโมงบินเยอะเรื่องนี้เด็กฝึกคนเข้าใจดีว่าฝึกเยอะแค่ไหนสิ่งของมันเต็มที่สำหรับทุกฝ่ายเลยจริงครับผมโอเคขอบคุณที่อ่านจนถึงตอนนี้นะครับก็เขาก็บอกว่าเออขอให้เห็นใจตัวของไอดอลหน่อยนะที่เขาพากย์แบบถึงขั้นเสียงแหบเลยหรือว่าถึงขั้นไม่สบายเลยก็ตามแล้วก็พากย์ใช้เวลาหกชั่วโมงโอเคผมเข้าใจเรื่องของอะไรอย่างเงี้ยนะเพราะผมอยู่ในฝ่ายเบื้องลึกเบื้องหลังของวงการภาพยนตร์ผมรู้นะครับผมรู้เรื่องนี้ผมรู้ผมเลยแบบอืมก็โอเคเข้าใจได้อะไรแบบนี้แต่ว่าก็ผมก็ต้องถามผู้ที่เขาคอยคุมเสียงหรือเป็นผู้แบบ executive producer อะไรอย่างเนี้ยที่เขาได้พูดแบบโปรดิวเซอร์อะไรก็ตามเนี่ยที่เขาได้พูดกันอะหรือฝ่ายแบบครีเอทีฟฝ่ายเรื่องของการดูเรื่องภาษาการพากย์อะไรก็ตามทำไมผมพูดเลยนะผมผมไม่รู้นะเรื่องของการฝึกพากย์เพราะว่าผมไม่ได้ไปนั่งจ้องนั่งดูเขาฝึกพากย์กันยังไงในบริษัทพากย์นะผมไม่ได้นั่งจ้องต่างๆแต่ว่าเท่าที่ผมเห็นมาก็คือคือไม่รู้จะพูดยังไงกันว่าการการที่ทำให้เขาพากย์แบบหนักๆถึงขั้นทำให้เขาเสียงแหบเลยมัน เหมือนว่าคุณไม่ดูแลได้ดีพอ อ่า ผมพูดตรงเลย คนดูแลหน้าใหม่ได้กระจอกมาก ที่ทำให้เสียงเขาเสียงแหบแล้วถึงขั้นไม่สบายเลยแหละ คุณดูแลการที่คุณดูแลการคุมบุคคลได้กระจอกบ้างนะครับ ตามนั้นแหละ เพราะเคสที่ผมเคยไปทำงานอะไรตาม ผมไม่เคยเจออย่างนี้นะ เพราะฉะนั้นนี่คือการดูแลควบคุมที่คุณกระจอกมากๆนะครับ ตามนั้นแหละ อ่า ที่นี่ผมได้เห็นหลายคนพูดถึงว่าเรื่องการทำงานและข้อสงสัยหลายคนอาจจะสงสัยกันขอเล่าเป็นเฟกเล็กน้อยนะครับ โอเค ผู้กำกับปล่อยผ่านยังไง อันนี้มาตอบคอมเมนต์นะครับ เรื่องนี้ทำให้คนหลายคนอาจเข้าใจคลาดเคลื่อนเล็กน้อย ถ้าที่ผมเห็นหลายครั้งไม่ว่าจะเป็นนักพากย์กำกับหรือไม่ใช่นักพากย์ก็ตาม เชื่อเถอะครับทุกคนได้กำกับอ่ากำกับนั้นพวกเขาอยากให้งานออกมาดีอยู่แล้วครับ ไม่มีใครมานั่งแกล้งคนที่พากย์ไม่เป็นหรือไม่มีประสบการณ์หรอกครับ แต่เท่าที่ผมเห็นมาคุณเหมือนคุณแกล้งนะ ถ้าเป็นอย่างนั้นก็ใจร้ายเกินครับ เด็กฝึกคงไม่มีวันได้รับโอกาสดีๆหรอกครับ ถ้าเป็นอย่างนั้น พวกเขาได้ผ่านการเทคและเลือกเทคที่ดีที่สุดที่นักพากย์และผู้ได้รับมอบหมายพากย์แล้วครับจากประสบการณ์และรักษาตัวบุคคลนั้นครับผม โอเค เอาล่ะ ก็ มาพูดถึงว่าเออเข้าใจเรื่องของเด็กฝึกนะคงไม่มีโอกาสดีๆหรอกครับ แต่ว่าการตลาดอะเออ เข้าใจใช่ไหมแล้วผมก็ต้องถามกลับว่าทำไมคุณไม่เอาทำไมคุณไม่แบบฝึกไอดอลให้มันดีมากกว่านี้ล่ะทำไมคุณเอามาพากย์แล้วสภาพเหมือนกับเสียงแหบขนาดนั้นล่ะ ก็ก็นะ เออโอเค ถ้าไม่ถึงเอามาพากย์ทำเพราะการตลาดนะครับ เรื่องนี้ส่วนตัวผมก็ไม่ได้ฝึกก็เคยมีคำถามมากมายนะครับผมเกี่ยวเรื่องของการตลาดพวกวงการพากย์จนได้เข้ามาทำงาน ใช่ครับเพื่อการตลาดนั่นแหละครับ ไม่มีอะไรไปมากกว่านี้ถามว่าทำไมถึงต้องทำเพื่อการตลาด ส่วนหนึ่งก็เพื่อขายแฟนดอมต่างๆจากเราคนที่มีชื่อเสียงที่มาได้ร่วมงานต่างๆงานพากย์และเจ้าของลิขสิทธิ์เองยังก็ในการวางแผนตลาดเขาก็มีประโยชน์ในการแบบของเขาได้รับจากเรื่องเหล่านี้นะครับผมปฏิเสธไม่ได้บางทีที่เกิดกระแสไม่ว่าจะดีหรือไม่ดีนั่นก็เพียงพอให้คนมาสนใจส่วนของเขาอาจจะได้ผลประโยชน์หรือไม่ทางใดก็ทางหนึ่งอยู่แล้วโอเคไอ้พูดถึงเรื่องการตลาดก็เห็นด้วยนิดนึงคือ เอ่อพวกแบบนายทุนประสาทแดกก็เขาไม่ได้คิดหรอกว่าโอ้ย แม่งเอ้ยพากย์ไทยแม่งเอาพากย์เอานักพากย์มาแล้วได้ไปแน่นอนเว้ยกูเลยแบบเอาดารามาพากย์ดีกว่าว่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เซ็นไปช่างแม่งแล้วหูตาไม่ดูงานจริงๆหรอกบอกแล้วนายทุนมันหูห้วย <laughs> ตามนั้นนะครับผมก็นะโอเคอืมก็นะเข้าใจได้เข้าใจได้นะครับผมแต่ว่าไม่ดูแลทีมงานแล้วคุณดีพอเออตามนั้นนะครับผมส่วนที่เหลือก็เห็นอ่านกันหนักเอาการอยู่นะถ้าใครเล่นอ่าหนักเอาการอยู่นะถ้าใครผ่านไปผ่านมาหยุดอ่านสักรอบสองรอบเข้าใจในข้อความที่ผมเสิร์ชทางนั้นจริงแล้วหลังคนที่อ่านบอกว่าจะเข้าใจแล้วก็เปิดใจกว้างนะครับรับชมด้วยความบันเทิงในพื้นที่ถูกลิขสิทธิ์ด้วยครับผมครับก็ตามนั้นนะ ก็เอาตรงคือถ้าคุณจะดราม่าหรือคุณจะด่าให้ตามก็ไปเช็คของลิขสิทธิ์ก็คือไปดูอ่าโมไอตัวของ Vanguard Overdress ด้วยนะครับตามนั้นแหละดู Vanguard Overdress ก็ได้นะสองซีซั่นนะครับผมไปดูก็ได้นะที่คีมาสิตาธรรมนะครับผมแล้วก็ค่อยดูกันอีกทีนึงเพราะเนื่องจากว่าไอ้เท่าที่เราวิจารณ์กันเราวิจารณ์ตามสิ่งที่มันเห็นมาประมาณครึ่งชั่วโมงซึ่งมันก็เป็นสิ่งที่ต้องวิจารณ์ได้แล้วแล้วคุณต้องรับให้ได้นะครับตามนั้นแหละโอเคมาไอ้ตัวนึงอันนี้ตัวสุดท้ายที่ค่อนข้างที่จะ ไม่ค่อย work เท่าไหร่นะ โอเคครับ ขอพูดเลยนิดนึงนะคะ คิดแล้วคิดอีกหลายรอบมากจะลงโพลนี้ เรื่องวันที่พวกคุณหลายคนกระหน่ำบ่นด่ากันจากคลิปสั้นๆ จากงานจริง ยี่สิบ กว่าตอนนั่นน่ะ งานเราเองค่ะ เราไม่ได้ว่าอะไรนะที่จะพูดว่าร้ายด่าต่างๆนานาหรืออะไร แต่ขอพื้นที่ได้ไปเพื่อปกป้องตัวงานทั้งไอดอลและคนอื่นที่พากย์งานนี้กว่าสามสิบกว่าคนนะครับ ทุกคนที่ได้พากย์ผ่านการ cast แล้วค่ะ ส่วนไอดอลยอมรับว่าใหม่มาก ลูกค้าดึงลูกค้าดึงน้องๆมา อันนี้เรื่องปกติของการตลาดเราผ่านไป แต่การที่หลายคนตัดแค่ส่วนเพียงไม่กี่ประโยคมาแล้วพูดกันเหมือนว่างานมันแย่นักทำอะไรเออแย่หนักมากทำอะไรกัน พวกคนเห็นงานทั้งก่อนแล้วทุกตอนยังคะ เอ้า เออ ก็ต้องพูดอย่างนี้นะ อ่า คุณไม่ได้เข้าใจเรื่องการ marketing หรือ อ่า คนที่คนที่เขาเป็นสายเบื้องหลังนักพากย์นะ เขาอาจจะยังไม่เข้าใจเรื่องการตลาดหรือเรื่องของกระแสสังคมนะ คือผมบอกอะไรให้ฟังนะครับ ไอ้สามสี่วิตรงนั้นอะมันทำให้คนดูยอดคนน้อยลงมาก ถ้าคุณภาพงานไม่คุณไม่เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้ผมพูดถึงการตลาดความเป็นจริงนะ ว่าไอ้เรื่องของกระแสอะไรต่าง ถ้ากระแสงานที่เขียนมามันไม่ดีอ่ะ คุณคิดว่ายอดยอดการดูภาพถ่ายคุณจะน้อยลงกี่เปอร์เซ็นต์นะ ก็ลองตีกราฟออกมาให้เห็นแล้วกันนะ ลองตีกราฟมันเองแล้วกันนะ โอเค นะครับผม โอเค ส่วนตัวน้องไอดอลเขาพยายามขนาดไหนคุณรู้หรือเปล่านะเขามาพร้อมกับคำว่าศูนย์อ่าเข้าใจศูนย์นะครับสำหรับการพากย์และที่น้องพากย์จริงๆของทั้งเรื่องแค่ส่วนน้อยแบบเสี้ยวๆเลย แต่น้องพยายามถึงสองคิว take เป็นร้อยหรือเป็นพันครั้งได้ละมั้งจนเสียงหาย และนี่คือไม่พยายามหรอคะ แล้วคนอื่นที่เขาพากย์กันทั้งเรื่องล่ะ ทุกคนทำดีหมดแต่ว่าจุดไม่กี่คำงั้นหรอ คนเขาเสียใจไปนะคะ อ่าโอเค ก็เขาบอกว่าวิจารณ์ได้ โอเคใช่ไหมอ่ะ คือผมพูดตรงนะว่า ผมไม่รู้หรอกว่าคุณเป็นใครนะ แต่ว่าผมพูดในฐานะที่ผมก็รู้วงการภาพยนตร์ ผมรู้ว่าเบื้องหลังภาพเป็นไง เพราะผมเคยไปนั่งดู นั่งฟังประมาณสองชั่วโมงกว่าสามชั่วโมงกว่าในห้องเก็บเสียง กูเคยนะครับ ตอนนั้นแหละ เออ กูเข้าใจนะครับว่ามันศูนย์ เออ เข้าใจครับ แต่คุณไม่บีบให้มันดีมากพอ คุณอยากให้เห็นความพยายามไอดอลอ๋อ เทคเป็นร้อยเสียงจนแหบ แล้วคุณทำบ้าอะไรให้ไอดอลเสียงหาย ทำบ้าอะไรอยู่ครับ คุณเข้าใจนะไอดอลต้องไปทำอะไรต่อ ไปเต้นต่อไปร้องต่อ แล้วคุณทำเหี้ยอะไร ให้นักพากย์คุณเสียงให้ตัวของไอดอลของคุณเสียงหายแล้วร้องเพลงต่อไม่ได้ ต้องไปเต้นต่อ ต้องเหนื่อยต่อ เนี่ยแหละครับ คือการบริหารที่ไม่ดีของพวกคุณเอง เขาไม่ได้ด่ากูเข้าใจครับ ไอดอลนักพากย์หน้าใหม่โอเคเข้าใจ แต่สภาพอย่างเงี้ย เขาไม่ได้ด่าที่นักพากย์ทุกคน เขาไม่ได้ด่าทุกคน เขาด่าแค่สิ่งที่เขาเห็นออกมา แล้วคุณมาพูดอย่างนี้ปุ๊บโอเครู้เรื่องว่าคุณพยายามปกป้องแบบไปลืมหูลืมตา ด่าวิจารณ์ไม่ได้หรออะไรอย่างเงี้ย จริงเหรอ นี่นี่พวกคุณต้องการอย่างนั้นกันใช่ไหม อ่าอ่าอันนี้ตามนั้นนะครับผมเข้าใจผมเห็นใจเออเห็นใจไอดอลแต่ว่าเราไม่ได้ด่าทุกคนทุกคนพากย์ดีหมดอะไรเท่าที่ผมเห็นมาอ่ะเพราะที่ผมดูมาตอนแรกเราสองทุกคนพากย์ดีหมดอ่ะ ทุกคนพากย์ดีหมดครับยกเว้นไอ้ส่วนนั้นแหละ <laughs> ยกเว้นส่วนนั้นแหละที่เป็นส่วนของไอดอลอ่ะส่วนไอดอลบางซีนอ่ะโหไม่ได้เรื่องเลยอะไรเงี้ยก็ บีบให้มันดีกว่านี้กำกับให้มันดีกว่านี้แล้วดูแลคนของคุณได้ดีมากกว่านี้ครับไม่ใช่อยู่ดีพากย์ให้แม่งเสียงหายอ่ะ มันมัน bullshit อะไรเงี้ยเรื่องเงี้ยนะครับผมอันนี้ออกมาพูดไม่ได้เพื่อตัวเองเลยนะคะแต่อยากเข้าใจการทำงานกันบ้างว่าบางส่วนหรือจุดที่น้อยนิดที่เอามาสร้างประเด็นบางทีเขาพยายามแล้วค่ะเต็มที่แล้วสำหรับไอดอลก็อันนั้นแหละตามเป็นบักไว้อะอันนี้เสริมเนื่องจากเราเห็นว่าเด็กฝึกหลายคนออกมาความเห็นหลายคนไม่มุมไม่ได้ว่าขาด่าได้ว่าได้น้อยใจได้แต่เด็กฝึกเขารู้นะรู้กันนะเขาฝึกกันใช้เวลานานจะนะอ๋อขอขอโทษนะใช้เวลานานขนาดไหนที่จะทำได้ดีนะครับและเราขอย้ำตรงนี้เลยว่าว่างานนี้เราไม่ได้ปิดกั้นใครเลยตั้งแต่เริ่มเพราะเราเองก็เปิดเคสทั้งนักพากย์และเด็กฝึกค่ะแล้วคนที่ได้ร่วมงานกันจริงๆนะโอเคสุดท้ายนี้ขอบคุณที่ทำงานเต็มที่ขอบคุณที่คนเข้าใจงานขอบคุณที่ไม่ตัดสินจากการฟังไม่กี่คำและขอบคุณที่ด่าค่ะทำให้รู้สึกคิดยังไงก็ขอบคุณค่ะก็ ไม่ควรโพสอย่างเงี้ย <laughs> ตามนั้นแหละเออ โอเคแล้วก็มาพูดถึงเด็กฝึกหลายคนด้วยนะว่าอ่า เฮ้ยกูรู้ว่าแบบเออเราพากย์กันยังไงว่าแบบเราไม่ได้ปิดกั้นอะไรก็ตามนะแต่แบบ แล้วทำไมก็ต้องโทษนายทุนเนี่ยแล้วทำไมจะเอาดารามาพากย์ ชื่อเสียงคุณไม่ได้ดีขึ้น marketing คุณไม่ได้แบบกระหน่ำมากขึ้นเลยนะ เออตามนั้นแหละมันมันเป็นเรื่องที่ไร้ประโยชน์มากคุณก็รู้ว่าดีว่ายุคนี้แบบที่เอาดารามาพากย์เอาแบบเอาไอดอลมาพากย์เอายูทูบเบอร์มาพากย์มันไม่ได้ช่วยให้ซีรีส์นี้มันน่าดูขึ้นมากขึ้นนะ เขาไม่ดูแค่แบบเอาไอดอลมาพากย์แบบปกติยกเว้นพวกเลเวลหนึ่งอะนะเขาอยากดูเพราะคุณภาพของนักพากย์ ถ้านักพากย์ไอดอลพากย์ไม่ดีก็จบเละโดนด่าโดนกระหน่ำโดนตีหน้าโดนแบบให้ตัวเองจิตตกไปประมาณเดือนหนึ่งสองเดือนได้เลยอะนั่นแหละ ก็นะเออแล้วนึกสภาพนะอ่าลองนึกสภาพเป็นประเทศญี่ปุ่นนะนึกสภาพเป็นประเทศที่แบบเป็น original เขาเลยนะแล้วสภาพดีว่านักพากย์พากย์สภาพแบบแบบส้นตีนแบบเท่าที่เราเห็นในสามสี่วิตรงนั้นอะ น้องนึกสภาพดิ นึกสภาพเละ คุณนั่งแบบนั่งดูแลเล่นโซเชียลไม่ได้เป็นปีอ่ะ มันมันน่ากลัวนะตามนั้นแหละใช่ไหมถ้าคุณไม่อยากให้สิ่งแห่งนั้นเกิดขึ้นเพราะว่าอย่างนี้เอาจริงคุณสองอาทิตย์ผ่านมามันเกิดขึ้นแล้วล่ะ ก็ ดูแลให้ดีๆแล้วก็รับฟังคำวิจารณ์ให้ได้แค่นั้นแหละเพราะว่าสิ่งที่ต้องพูดก็คือว่าใครโดนด่ามากที่สุดก็ตัวนักพากย์นั่นแหละครับถ้าสมมติแบบตัวของคนที่เขาอยากด่าเขาอยากรู้ว่าใครเป็นใครเป็นนักพากย์ตรงนี้แล้วก็ไป search ชื่อไอดอลมาเรียบร้อยคุณโดนด่าอีกอ่ะร้อยเปอร์เซ็นต์ บางสังคมมันเป็นอย่างนี้แล้วครับเพราะฉะนั้นก็ทำใจไว้เถอะ <laughs> ตามนั้นนะครับผมโอเคมาพูดถึงเรื่องฮาชิฮาชิไอโพสตรงนี้เป็นโพสที่ดีมากนะครับในเมื่อเราไม่ทราบบุคคลอื่นที่ทำผลงานนั้นพากย์ไม่ดีคนที่เสียงและที่อยู่ฝ่ายเดียวหรือไม่นะครับผมตามนั้นแหละก็ฮาราชิโพสได้ดีมากนะครับซึ่งแนะนำให้คนไปอ่านโพสฮาราชินะเวลาผลงานพากย์ไทยออกมาแย่คนในเสียงมันจะเป็นคนที่อยู่บ่อยๆฝ่ายเดียว ตัวตนที่ออกมาเป็นหน้าตื่นตาที่สุดสปอตไลท์ของงานคนที่เสพงานเขาจะเพ่งเล็งที่ผลงานแสดงได้ยินก่อนอยู่แล้วกรณีนี้เราไม่ได้พูดถึงแค่กรณีดาราไอดอลคนนั้นนะครับเลยเรียกได้ว่าคนให้เสียงน่าจะถือเป็นบทบาทเดียวกันอ่าตามนั้นนะครับ โอเคแน่นอนอยู่แล้วครับตามธรรมชาติที่เกิดเห็นความแตกต่างกันขึ้นแล้ว performance เอ่อ performance ของตัวคนให้เสียงก็มีส่วนเช่นกันที่ทำให้คนแบบนี้นะครับผมแต่คนที่ควบคุมผลงานก็เป็นผู้ที่ส่วนให้เกิดขึ้นด้วยนะครับผมหลายครั้งที่เราไม่สามารถรับรู้ตัวตนอ่าอื่นที่อยู่เบื้องหลังผลงานเหล่านี้ได้ไม่ว่าจะเป็น Executive Production นะครับแล้วก็ Creator นะครับผมและและก็อื่นๆเนาะเบื้องหลังผลงานนะอย่าลืมว่า Dub Director นะครับก็คือตัวของไอ้ผู้กำกับเสียงนะผู้กำกับเสียงพากย์หรือผู้กำกับพากย์เนี่ยไม่ได้มีอำนาจสูงสุดในการผลิตพากย์เสมอไปนะครับบางครั้งก็มีบทบาท Casting Director โดยเฉพาะหรือทาง Production บีบมานะครับผมให้เป็นอย่างนั้นอย่างนี้คัดคนมาแล้วหรือเอาคนมาให้เพื่อจัดการวางบทให้กับกับเสียงต่อทั้งนี้การวิจารณ์ผลงานของคนเกิดขึ้นอยู่ดีอ่าตามนั้นนะครับและสมมติเกิดการวิจารณ์อยู่แล้วทั้งด้านสื่อก็สามารถรับ feedback ให้ผู้ชมได้ก็เหมือนการวิจารณ์หนังละครและอื่นๆชอบไม่ชอบดีไม่ดีคนดูเขามีสิทธิ์ตัดสินได้อยู่แล้วนะครับผมผู้ชมสามารถคัดเสพผลงานอรรถรสเพื่อความบันเทิงไม่ได้ดูความพยายามอ่าตามนั้นจำไว้นะครับนักพากย์ทุกคนนักพากย์ทุกคนเพื่อที่อยู่เบื้องหลังวงการนักพากย์จำไว้ให้ดีจำประโยคนี้ของฮาราชิไว้ เพจเล็กเพจน้อยต้องมาสอนพวกคุณน่ะที่พวกคุณไม่ได้คิดอะไรเลยอ่ะ ก็คือผู้ชมส่วนมากเขามาเสพอรรถรสและความบันเทิงเขาไม่ได้มาดูความพยายามของพวกคุณ จำไว้ดีๆสิ่งที่บริโภคอ่ะอันนี้อันนี้ความคิดผมนะสิ่งที่บริโภคต้องการก็คือ เสียงพากย์เต็มที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ความอรรถรสเต็มที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ความบันเทิงเต็มที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ กูไม่ได้อยากดูความพยายามของพวกมึง ตามนั้นผมพูดแบบตรงๆเลยนะโอเคกูอยากได้ความบันเทิงกูอยากกูกูเข้าใจวงการแบบเออภาพยนตร์การพากย์เป็นไงกูว่ากูไปอยู่ตรงนั้นประมาณสองชั่วโมงกูรู้แต่กูเป็นผู้บริโภคนะนะผู้บริโภคกูเป็นนักวิจารณ์ กูไม่ได้ดูกูไม่ได้มาดูความพยายามของพวกมึงกูอยากดูความบันเทิงก็ตามนั้นง่ายๆนะครับผมการออกความเห็นของผู้ชมไม่ได้จำกัดว่าคุณทำได้เหมือนเขาไม่ล่ะมี skill อะไรอันนี้ตะกะแปลกมากนะครับตะกะแบบโง่ๆมากอันนี้นะครับอย่าอย่าหาอย่าหาทำนะเรื่องแบบนี้นะครับอย่าพูดมานะเรื่องแบบนี้นะครับคนทำมาเพื่อให้ผู้ชมได้เห็นผลงานก็ต้องยอมรับสิ่งตอบรับให้ได้ reaction ของคนดูนี่แหละที่เป็นคอยช่วยให้มีการเปลี่ยนแปลงนะทีมงานทุกฝ่ายนั้นมาเห็นแบบปรับปรุงและพัฒนาครับและนี่ก็งานแปลที่มีงานร่วมเราทำมีคำติชมยังไงแจ้งได้ตลอดนะครับอันนี้ก็มีเรื่องที่แบบว่าเรื่องของไอ ไอ Vanguard of Day ที่ฮาราชิทีมงานฮาราชิที่ไปช่วยแปลด้วยอะไรดีนะครับตอนนั้นก็ไปดูอุดหนุนของที่สี่กันเยอะนะครับก็ตามนั้นนะครับอ่ารอรับคำวิจารณ์ได้นะเรื่องของนักพากย์เท่าไหร่แหละอะไรที่เขาได้ออกมาพูดกันนะครับตามนั้นแหละก็ถ้าคุณไม่อยากให้ดราม่านี้แบบการพากย์เกิดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งก็หลังจากนี้ก็ ดูแลกันดีๆนะตามนั้นนะครับผมไม่ต้องมาให้ผมพูดอีกประมาณสิบนาทีนะครับเพราะเนื่องจากว่าสิ่งที่ผมพูดตรงนั้นคือจบแล้วผมแค่วางโพสของฮาราชิก็จบแล้วผมไม่ต้องพูดเยอะหรอกแต่ผมไม่อยากพูดเพราะว่าผมอยากแสดงให้เห็นเพิ่มเติมว่า เฮ้ยสิ่งที่คนพูดอ่ะมันหรือสิ่งที่คนพูดออกมามันมันไม่ค่อยที่จะ work เท่าไหร่ที่ให้คนดูรู้สึกเห็นใจอะไรตามไม่เขาไม่ได้เห็นใจหรอกเขาจะซ้ำเติมคุณด้วยว่าทำไมคุณถึงมาพูดอย่างนี้ว่าแบบเฮ้ยเห็นใจนักพากย์อะไรหน่อยเออกูไม่อยากเห็นใจกูอยากได้ความบันเทิง ร้อยเปอร์เซ็นต์ กูอยากได้เสียงพากย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ กูไม่อยากดูความพยายามที่โตหาราชีบอกเขาไม่ได้อยากดูความพยายามของคุณถ้าฉันก็รับฟังกันวิจัยได้ตามนั้นนะครับก็นี่คือตำนานที่ไม่น่าเกิดขึ้นในยุคนี้แล้วนะเพราะเนื่องจากว่าเขามีทีมงานเก่งๆคอยดูแลตามไม่น่าเชื่อนะครับเราจะเจออะไรอีกนะแต่ที่ผมเชื่อในอนาคตก็จะมีอะไรเกิดขึ้นอีกแหละแต่ซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะเกิดขึ้นมาตอนไหนอีกครั้งสักวันหนึ่งนะครับตามนั้นแล้วโอเคเรื่องว่าไทยจบอย่างนี้นะครับขอบคุณมากที่ฟังตลอดครึ่งชั่วโมงที่ผ่านมาผมพูดเยอะไปมากนะครับแล้วก็เสียงตอนนี้ก็แหบแบบสนิทแล้วตอนนี้แหบแบบแหบเลยนะก็ผมบอกอีกครั้งนึงครับว่ารีวิวเดี๋ยวผมก็จะมาแต่ว่าอาจจะมาแบบ อาจจะมาแบบไม่ได้เยอะอะไรขนาดนั้นคืออาจจะมาแบบทีๆสองวันวันเว้นวันเหมือนเดิมแหละแต่ว่าผมอาจจะรีวิวได้น้อยลงขึ้นมาเนื่องจากว่าผมต้องพักเสียงด้วยแต่ว่าถ้าที่คุณฟังถ้าที่คุณฟังเสียงมารู้สึกว่าพี่ก็ไม่ได้ ไม่ได้ป่วยเยอะขนาดนั้นแล้วนะก็จะได้แต่ว่าตอนนี้คือเสียงผมแสบคอมากตอนนี้ผมก็ไปพักผ่อนดีกว่านะครับโอเคขอบคุณมากก็อย่าลืมติดตามคลิปผมในอนาคตก็กดไลค์กดติดตามด้วยนะครับก็อยากให้ผมพูดถึงเรื่องอะไรของวงการอนิเมะซึ่งผมก็จะมีคลิปพูดถึงเรื่อยๆอย่างเช่นแบบเรื่องของอนิเมะซีซั่นหน้าที่ผมรู้สึกไม่ไว้ใจเช่นผลงาน Spice and Wolf เอ่ยหรือเรื่องที่ผมพูดไปสองเรื่องก่อนหน้านี้ก็คือเรื่องของอ่าไอ วงไอพวกแบบ woke หรือพวกแบบเฟซวิทเนี่ยตามล่านักวาดอ่านักวาดญี่ปุ่นเอ่ยหรือโต๊ะของไอ้นักพากย์สไปเดอร์แมนของแอนิเมชันไม่พอใจไปด่า The Boys ผลงาน จี บี อ่ะอ่ะตามนั้นก็มีเรื่องที่อยากพูดเยอะแยะเต็มไปหมดเลยฉะนั้นก็ผมก็พยายามออกความเห็นออกลงคลิปออกความเห็นได้เยอะที่สุดนะครับขอบคุณมากที่รับฟังก็วันนี้แค่นี้ครับบ๊ายบายครับคลิปเฉพาะกิจฝันดีครับ